สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาบอกวิธีบันทึกหน้าจอ iPhone นะครับ โดยที่ไม่ต้องติดตั้งแอปพลิเคชันเพิ่มเติมนะครับ เพราะว่า iPhone เขามีมาให้อยู่แล้วนะครับ เพียงแค่เปิดมันขึ้นมาใช้งานนะครับ โดยวิธีบันทึกหน้าจอที่ผมจะมาบอกในวันนี้จะมีอยู่ สอง วิธีด้วยกันนะครับ ก็คือวิธีที่ หนึ่ง เป็นการบันทึกหน้าจอแบบไม่มีเสียงของเราเข้าไปด้วยนะครับ กับวิธีที่ สอง เป็นการบันทึกหน้าจอแบบมีเสียงของเราเข้าไปด้วยนะครับ ให้ปัด Control Center ลงมานะครับ หรือว่าศูนย์ควบคุมนะครับ ปัดลงมานะครับ ถ้าเป็นมือถือที่ซื้อมาใหม่นะครับ เมนูการบันทึกหน้าจอจะยังไม่ถูกเปิดขึ้นมาใช้งานนะครับ ปกติมันควรจะอยู่บริเวณนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ แต่ตอนนี้มันไม่มีนะครับ ให้เปิดขึ้นมาใช้งานก่อนนะครับ ให้ไปที่การตั้งค่านะครับ ตรงนี้นะครับ เราเลื่อนมาให้เจอคำว่าศูนย์ควบคุมนะครับ ตรงนี้นะครับ ให้เข้าไปครับ โอเค พอเข้ามานะครับ มันจะมีตัวควบคุมอยู่ สอง ส่วนนะครับ ก็คือส่วนที่มีเครื่องหมายลบอยู่ข้างหน้านะครับ กับส่วนที่มีเครื่องหมายบวกอยู่ข้างหน้านะครับ ตัวที่มีเครื่องหมายลบอยู่ข้างหน้านะครับ ก็คือตัวควบคุมที่เปิดขึ้นมาใช้งานเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ส่วนที่มีเครื่องหมายบวกอยู่ข้างหน้านะครับ ก็เป็นตัวควบคุมที่ยังไม่เปิดขึ้นมาใช้งานนะครับ ตอนนี้เราจะเปิดการบันทึกหน้าจอขึ้นมานะครับ ให้กดตรงเครื่องหมายบวกนะครับ โอเค ปัดกลับนะครับ ให้กลับมาที่ศูนย์ควบคุมนะครับ หรือว่า Control Center นะครับ ปัดลงมานะครับ ตอนนี้จะมีสัญลักษณ์ปุ่มกลมๆขึ้นมานะครับ มันก็คือปุ่ม Record นั่นเองนะครับ หรือว่าปุ่มบันทึกหน้าจอนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะทำการบันทึกหน้าจอนะครับ ผมกดลงไปนะครับ จะมีสัญลักษณ์ สาม สอง หนึ่ง แล้วก็เริ่มบันทึกนะครับ โอเค ผมปัดกลับนะครับ พอปัดกลับมาหน้านี้ มันจะมีสัญลักษณ์สีแดงๆตรงนี้นะครับ จะบ่งบอกว่าตอนนี้หน้าจอกำลังบันทึกอยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะปัดเล่นดูนะครับ แล้วก็เข้าไปที่แอปพลิเคชัน YouTube นะครับ แล้วผมก็ กดเล่นดูนะครับ โอเค สั้นๆนะครับ ผมปัดกลับนะครับ เสียงที่เราเปิดจากแอปพลิเคชัน YouTube หรือว่า Facebook นะครับ มันจะถูกบันทึกเข้าไปด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะทำการหยุดบันทึกนะครับ ให้กดตรงสีแดงๆตัวนี้นะครับ กดลงไปนะครับ มันจะขึ้นคำว่าการบันทึกหน้าจอนะครับ แล้วผมจะกดหยุดนะครับ ตอนนี้วิดีโอบันทึกหน้าจอ บันทึกเก็บไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ผมจะกลับไปที่รูปภาพตรงนี้นะครับ อ่ะ เปิดขึ้นมานะครับ แล้วผมจะเปิดวิดีโอล่าสุดนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีที่สองกันนะครับ โอเค ปัดกลับนะครับ ให้กลับไปที่ Control Center นะครับ หรือว่าศูนย์ควบคุมนะครับ ปัดลงมานะครับ วิธีที่สองก็คือเป็นการบันทึกหน้าจอแล้วมีเสียงของเราเข้าไปด้วยนะครับ มาที่ปุ่มบันทึกหน้าจอนะครับ ให้กดค้างไว้นะครับ แล้วให้ทำการเปิดไมโครโฟนนะครับ ให้แตะไปหนึ่งครั้งนะครับ โอเค ตอนนี้ไมโครโฟนได้ทำการเปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ เราให้กดเริ่มบันทึกนะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์ สาม สอง แล้วก็หนึ่ง แล้วก็เริ่มบันทึกนะครับ ให้แตะหน้าจอหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ปัดกลับนะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์สีแดงๆเหมือนเดิมนะครับ ก็คือหน้าจอกำลังบันทึกอยู่นะครับ โอเค ผมปัดเล่นนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็เปิดแอป YouTube เหมือนเดิมนะครับ แล้วผมก็กดเล่นวิดีโอนะครับ เพื่อจะทดสอบว่ามันมีเสียงของ YouTube แล้วก็เสียงของผมเข้าไปด้วยในวิดีโอนะครับ โอเค เอาสั้นๆแค่นี้นะครับ กดหยุดนะครับ ปัดกลับครับ แล้วผมก็จะกดหยุดวิดีโอนะครับ ก็กดตรงสีแดงๆเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ การบันทึกหน้าจอขึ้นมานะครับ แล้วผมก็กดหยุดนะครับ โอเค แล้วผมก็กลับไปที่รูปภาพตรงนี้นะครับ กลับไปก่อนนะครับ แล้วผมก็จะเปิด วิดีโอล่าสุดนะครับ คือวิดีโอนี้
ให้แตะหน้าจอหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ปัดกลับนะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์สีแดงเหมือนเดิมนะครับ ก็คือหน้าจอกำลังบันทึกอยู่นะครับ โอเค ผมปัดเล่นนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็เปิดแอป YouTube เหมือนเดิมนะครับ แล้วผมก็กดเล่นวิดีโอนะครับ เพื่อจะทดสอบว่ามันมีเสียงของ YouTube แล้วก็เสียงของผมเข้าไปด้วยในวิดีโอนะครับ โอเค เอาสั้นๆแค่นี้นะครับ กดหยุดนะครับ ปัดกลับครับ แล้วผมก็จะกดหยุดวิดีโอนะครับ ก็กดตรงสีแดงๆเหมือนเดิมนะครับ
ทั้งหมดนี้ก็เป็น สอง วิธีนะครับ ในการบันทึกหน้าจอ iPhone นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ